เป็นอีกแล้วนะคะ เราห่างหายจากการทำคลิปเห่อแกะพัสดุไปนานแบบมากมากเลยนะคะ เกือบ 2 ปีได้เนาะ แล้ววันนี้นะคะเรามากันในคลิปเห่อแกะพัสดุแล้วจ้าในโปร 7.7 มาดูกันว่าวันที่ 7 เดือน 7 นี้เบนได้อะไรมาบ้างนะคะ แต่ขอกระซิบบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยเป็นแค่ part หนึ่งเท่านั้นนะคะ ของที่สั่งมาเนี่ยยังมาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะมี part 2 part 3ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรในโปร 7.7 นี้บ้างจ้า มา อันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลย ส่วนพิกัดที่ซื้อแล้วก็ราคาเนี่ยเบนจะแปะไว้ให้ในคลิปนะคะ แล้วก็ใต้ description box นะคะ กดเพิ่มเติมดูด้านล่างได้เลยนะคะเผื่อใครอยากจะไปซื้อตามกันเนาะ อ่ะ อันแรกนะคะก็เป็นของคุณลูกเลย เป็นแพมเพิร์สนะคะ ขนาดไซส์ L นะนี่ เจ้าของ แพมเพิร์ส <laughs> ทุกวันนี้ก็คือสั่งแพมเพิร์สแต่ในออนไลน์เนาะ อ่ะ ชิ้นแรกนะคะ อันนี้ได้มา 50 ชิ้นนะ ส่วนราคากับพิกัดที่ซื้อเนี่ย เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในคลิปแล้วก็ใต้ description box นะคะ สามารถกดเพิ่มเติมเพื่อเข้าไปอ่านเข้าไปดูกันได้นะจ๊ะ อ่ะ ชิ้นแรกผ่านไปแล้ว ชิ้นที่ 2 อันนี้ของใครครับ ของมิกเกอร์ไหมครับ ใช่ไหมของมิกเกอร์ไหมครับ ชิ้นที่ 2 ก็ยังเป็นของคุณลูกชายอยู่นะคะ ก็เป็นแพมเพิร์สเหมือนกันเลย นี่ ชิ้นที่ 2 จะเป็นตัวนี้ เป็นแพมเพิร์สไซส์ L ได้มาขนาด 50 ชิ้นเหมือนกันนะคะ คือลูกเราอ่ะจะไม่สามารถใช้แพมเพิร์สยี่ห้อเดียวติดต่อกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง สลับแพมเพิร์สใช้นะคะ ไม่งั้นเขาจะค่อนข้างที่จะมีก้นแดงใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะ ชิ้นที่ 3 ใหญ่แล้วก็หนักมากทุกคน ก็ยังคงเป็น แพมเพิร์สนะคะ แต่อันนี้จะเป็นไซส์ L แต่เขาให้มาแค่ 46 ชิ้นนะ อ่ะ เป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ นี่นะเผื่อใครอยากจะไปซื้อตามนะคะ เดี๋ยวเบนจะแปะพิกัดแล้วก็ราคาไว้ให้นะคะ ยังไม่หมดในถุงนี้ยังไม่หมด อันนี้คือแบบหนักหนักสุดๆ หนัก มากหนักที่สุดของที่สุดแล้วนะคะ ที่สั่งมานะ มา ในลักษณะลังแบบนี้เลย ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกับแพมเพิร์สชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นวางมีดไว้ไหน มาแกะไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็เป็นของคุณลูกชายเหมือนกันนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ เลี้ยงลูก เองนะ นี่ ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาให้มา เนี่ย อ่ะ ใน มันเป็นทิชชู่เปียกนะคะ มี 80 แผ่นนะ อันนี้เขาเขียนไว้เลยว่าเป็นทิชชู่เปียกสำหรับเด็กนะคะ นี่นะ ไร้สารเติมแต่งนะคะ pH จะอยู่ที่ 4 ถึง 7 นะ แล้วก็ไม่ระคายเคือง อ่ะ นี่จะให้ดูประมาณนี้ อันนี้เป็นถ่ายด้วยกล้องหน้านะคะ ถ้าเอาไปลงแล้วมันอาจจะสลับด้านนิดนึงนะทุกคน อ่ะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 โอ้ ชิ้นที่ 6 ว่าแล้วทำไมมันหนักจัง มันมีเยอะมากเลยอะชิ้นที่ 7 ชิ้นที่ 8 ชิ้นที่ 9 และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 10 นะคะ สั่งมามีทั้งหมด 10 ชิ้นนะใน 1 ลังนี้นะคะ ส่วนราคากับพิกัดร้านนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้เหมือนเดิมในคลิป แล้วก็ทาง description box ก็อย่าลืมกดดูเพิ่มเติมด้านล่างนะคะ โอ้ใช้พลังงานไปเยอะมากเลยนะ แล้วก็หา <laughs> มีดไม่เจออีกแล้ว อ่ะมา ต่อไปเป็นแบบชิ้นๆมั่งแล้ว นี่ หลายกล่องมาก แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหลายหลายกล่องที่กำลังตามมานะ ดู เยอะมากทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มที่กล่องอันนี้ ลักษณะค่อนข้างที่จะเยินมากเลยนะคะ เหมือนผ่านสมรภูมิมาเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในเป็นอะไร เพราะว่าเราสั่งมาเยอะเราเองอะตัวเราเองอะเราก็จำไม่ได้ว่าเราอะสั่งอะไรมาบ้างนะคะ ก็กะจะมาแกะ เปิดดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะ ที่นั่งชมคลิปนี้อยู่นะคะ อันนี้ ปุ๋ยราคาส่งจากโรงงานนะ อันนี้เป็นสั่งปุ๋ยมานะ ซึ่งในไอภาพโฆษณาเขาเขียนว่า 25กิโลเนาะจะดูของจริงที่ได้มาดิ เดี๋ยวเบนแปะภาพโฆษณาที่เบนกดไว้ กดสั่งไปเนาะ อันนี้มันเป็นปุ๋ยทุเรียนนะคะ เราอะรู้สึกว่าเราอยากจะลองทดลองปลูกทุเรียนดูมั่ง เห็น คนอื่นเขาแบบปลูกทุเรียนแล้ว ได้ผลผลิตที่ดีนะ เราจากไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนนะคะ ก็อยากจะลองปลูกทุเรียนดูบ้าง อ่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเม็ดแตกๆนะ ทุกคน ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นชัดไหม แต่ว่าเม็ดมันค่อนข้างที่จะแตกนะ น่าจะเป็นเพราะว่าการขนส่งนะ ถึงว่าเขาจะห่อ บับเบิ้ลมาแล้ว แต่ว่ามันห่อมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อ่ะ มาถึงกล่องต่อไปกล่องนี้ อันนี้กล่องเล็กจัง ไม่รู้เป็นอะไร สั่งค่อนข้างหลายอย่างนะ แล้วก็เบนอะสั่งพันธุ์ทุเรียนต้นทุเรียนมาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่า เราสั่งทุเรียนต้นทุเรียนออนไลน์มา แล้วการขนส่งมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยนะ อาจจะทับเสียงฝนอาจจะทับเสียงเบนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยฝนมันกำลังตกหนักอยู่นะคะ อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของกาญจนานะ คือตอนเนี้ยเราค่อนข้างที่จะมี ฝ้ากระจุดด่างดำเยอะมากเลย แต่พอใช้ครีมทาฝ้าแล้วอ่ะ มันก็ไม่หายขาดนะ เหมือนหน้ามันยิ่งแห้งกว่าเดิมนะคะ ก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวมอยส์ดูมั่งนะ อ่ะ ลักษณะมอยส์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ให้มาขนาด 30 กรัมนะ นี่ ส่วนคุณสมบัติอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะคะ นะเป็นถ่ายด้วยกล้องหน้ามันอาจจะสลับฝั่งกันนะทุกคน อันนี้บำรุงผิวหน้าได้เช้าเย็นนะคะ ยังไม่เคยลองใช้นะ เดี๋ยวขอเอาไปลองใช้ก่อนเดี๋ยวดีดียังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ มาลองต่อไป ต้องค่อนข้างที่จะพูดดังนิดนึงแล้วนะ เพราะว่าเสียงฝนน่ะ มันได้ยินชัดมากเลยนะ ตอนนี้ฝนมันตกหนักมากนะคะ แล้วเราอะมานั่งถ่ายอยู่ข้างนอกด้วยไง มันก็เลยจะต้องเสียงค่อนข้างที่จะต้องสู้กับฝนนิดนึงนะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Love Potion นะคะ เป็น เจลล้างหน้า อันนี้ใช้ดีมากนะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าผิวเป็นสิวอะ กลิ่นหอมมาก ปกติอะเบนจะซื้อใน CJ ไง แต่เห็นว่า 7.7 อ่ะ มันจะมีพวกโปรส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ย ก็ขี้เกียจไป CJ ก็ สั่งเอาเลยนะคะ ส่วนพิกัดกับราคาเหมือนเดิม เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ทั้งในคลิปแล้วก็ใต้ description box ก็กดเพิ่มเติมเข้าไปดูกันได้นะคะ โอ้ ห่อมาดี ห่อมาดีมาก หนากว่าไอ้เจ้าปุ๋ยที่ห่อมาอีกเนี่ย นี่ห่อหนามากนะคะ นี่ลักษณะตัวโฟมก็จะเป็น มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ หอมมาก อันนี้คือใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะ ชอบ ถ้าเป็นสินค้าจากแบรนด์ Love Potion พวก lip oil หรือน้ำหอมอย่างเงี้ย ส่วนตัวยังไม่เคยได้ลองนะ จะเป็นลองเป็นพวก เจลล้างหน้าอันเนี้ยใช้ดีมากนะคะ ใครที่เป็นสิวนะ ผิวเป็นสิวง่ายนะ ก็ลองใช้ดูเป็นว่ารู้สึกว่าใช้ดีนะ ใช้แล้ว สิวมันลดลงด้วยนะ แต่ว่าเป็นใช้สลับกับของนูโทรจีน่านะคะ ก็นูโทรจีน่าก็สั่งมาเหมือนกันนะ ปกติก็จะซื้อใน CJ นะ ถ้าใครแบบว่าสะดวก ซื้อหาซื้อง่ายๆก็ใน CJ เลย อันนี้เป็นโรลออนที่เบนซ์เป็นคนที่เหงื่อออกเยอะ เยอะแบบเยอะมากนะคะ เป็นคนที่ทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหงื่อออกเยอะนะ แล้วตัวเนี้ยมันช่วยลดกลิ่นได้ดีแบบดีมากๆเลยนะคะ เป็นโรลออนของนีเวีย แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นสูตรนี้มันจะเป็นแบบ เหมาะสำหรับผู้ชายใช้เนาะ แต่เบนเอามาใช้เองแล้วเบนรู้สึกว่ามันช่วย ลด เหงื่อได้ดีมาก ยิ่งเหงื่อออกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นตัวมันไม่ได้เหม็นเหมือนเดิมนะ จะใช้เป็นสีนี้สูตรนี้เท่านั้นนะ กลิ่นมันจะออกหอมๆหวานๆเหมือนขนมเลย นี่ก็เลยชอบใช้นะคะ แล้วเป็นสูตรนี้สีนี้ก็ที่ข้างล่างจะเขียนว่า 72 ชั่วโมงนะ เป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ อ่ะ มากล่องต่อไป ชึบ กล่องต่อไปเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นสบู่ ตอนนี้เบนจะใช้สบู่อยู่แบบ2ตัวที่ใช้สลับกันเลยนะคะ เป็น อะไรดี บุ๋มก็ว่าดี <laughs> ทุกคนคงเดาออกนะคะ สโลแกนนี้คือแบบติดหูมาก เป็นเบนเน็ตนะ เบนจะใช้เป็นสูตรตัวสีม่วงกับ เนี่ย สูตรก้อนสีส้มเนี่ย จะใช้2ตัวเนี้ยสลับกันตลอดเลยนะคะสำหรับ ใช้ในการฟอกผิวอาบน้ำนะคะ เป็นตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็ถ้าหาซื้อง่ายๆก็คือ CJ ปกติก็จะซื้อ CJ นะคะ แต่เนี้ยมันมีโปรฟรีสั่งไลน์มานะ จะใช้แค่2สูตรนี้เท่านั้นนะ ไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ อ่ะ ต่อไปแบบกล่องยังไม่หมดทุกคน มาสู้กันต่อไป ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ถ้าใครแบบว่า ดูแล้วเบื่ออย่างเงี้ย ก็เปิดฟังเพลินๆไป นอนไป ถือว่ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ถือว่ามาเสียเงินให้ทุกคนดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ อ่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นโฟมล้างหน้า แล้วก็กันแดด อันเนี้ย กันแดดตัวเนี้ยเบนยังไม่เคยใช้นะ แต่โฟมล้างหน้า เราใช้เป็นประจำ เราบอกแล้วว่าเราใช้ของแบรนด์ Love Potion กับ Neutrogena นะ สลับกัน โอ้ my god ทำไมมัน กรีดยากกรีดเย็นอย่างนี้ เนี่ยห่อมาหนามากเลยนะ คนที่แบบว่าขายปุ๋ยควรที่จะห่อหนาแบบนี้นะ มันจะได้แบบรักษาผลิตภัณฑ์ข้างในเนาะ เม็ดปุ๋ยมันจะได้ไม่แตกนะคะ อ่ะ นี่โฟมล้างหน้าเป็นใช้เป็นตัวนี้ Neutrogena สูตรนี้เลยนะ จะเป็นสีส้มแบบนี้ แล้วก็เขียนว่า acne ตรงนี้นะคะ นี่สังเกตนะ เป็นจะใช้สลับกับตัวนี้ของแบรนด์ Love Potion นะ 2 ตัวนะคะ ใช้ตัวนี้หมดแล้วก็มาใช้ตัวนี้ แล้วพอใช้ตัวนี้หมดแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะ จะสลับกันอยู่แค่นี้นะคะ ใช้ดีมาก เพราะว่าผิวเบนอะหน้าเบนน่าจะเป็นสิวง่ายนะเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็คือสิวเลยนะคะ แล้วก็กันแดดอันนี้ยังไม่เคยใช้ สั่งมา6ซองทั้งๆที่ยังไม่เคยใช้นะ อันนี้เป็นของ Cathydoll นะคะ มี SPF 50บวก PA บวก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  ก็คือให้ PA มา4บวกกันได้ทั้งรังสี UVA แล้วก็รังสี UVB นะคะ ที่กดซื้อตัวนี้มาจริงๆอ่ะกดกันแดดใส่ตะกร้ามาเยอะมากเลยนะ แต่ว่ามาชอบใจที่ตัวนี้ เพราะอะไร ทั้งๆที่ยังไม่เคยใช้ เพราะว่ามันเขียนว่ามันมีการทดสอบแบบ in vivo นะคะ นะ ตัวนี้มัน ก็เลยผ่านการทดสอบ การปกป้องผิวบนชั้นผิวหนังมนุษย์จริง เพราะฉะนั้นค่ากันแดดที่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นค่ากันแดดที่มันเสถียรเป็นค่ากันแดดที่จริงนะคะ เดี๋ยวมาลองดูเนื้อกัน เพราะว่าส่วนตัวก็ยังไม่เคยใช้เลยทุกคนเอ้ย อ่ะ แต่เห็นว่ามันมี SPF สูงแล้วก็มี PA เยอะนะคะ มี PA อะไรบวกนี่ อ่ะ อันนี้คือมือข้างที่ทา และอันนี้คือข้างที่ไม่ได้ทานะ อุ้ยเนื้อมันซึมเร็วมากเลยนะ เนื้อมันซึมเร็วมากเลยอะแต่เบนไม่มั่นใจนะคะว่ามันมีแอลกอฮอล์หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่เคยลองใช้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแพ้ไหม แต่เขาเขียนว่า paraben free นะคะ แล้วก็ มีอะไรอะ น่าจะมีแอลกอฮอล์นะเบนว่านะ ต้องดูอีกทีนะคะเบนไม่มั่นใจเหมือนกันนะ มันเป็นน้ำไหมเนี่ยตัวสูตรนี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ขอมาแกะพัสดุให้หมดก่อน ตอนนี้แกะไปถึงไหนแล้วยังไม่รู้ตัวเองเลยนะว่าตัวเองแกะไปถึงไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มาต่อถุงนี้หมาคาบไป นะ คือเราอะเป็นบ้านเราอะมีพื้นที่ปลูกค่อนข้างน้อยนะ แต่เราอยากจะปลูกอยากจะลองปลูกทุเรียนนะคะ เราก็เลยสั่งทุเรียนพันเตี้ยมาเขาบอกว่ามันสามารถปลูกในกระถางได้ เราก็เลยทำการ สั่ง เป็นกระถางที่ปลูกกระถางผ้าปากกว้างทรงเตี้ย นะ อันนี้จำราคาได้เป็นกดมาในราคา 159 บาท ซึ่งถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะทุกคน ส่วนร้านเนี่ยเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เผื่อใครอยากจะสั่งตามนะ อันเนี้ย เป็นขอยังไม่รับรองคุณภาพนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งสั่งมาครั้งแรก ยังไม่เคยลองเหมือนกันว่ามัน work หรือไม่ work ยังไงนะคะ มันใช้ดีไม่ดียังไงนะ oh my god ก็ใหญ่อยู่นะทุกคน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ยืนให้ดู รอแป๊บ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันขนาดเท่านี้เลย ใหญ่แบบใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคน นี่ ไม่รู้ว่ามันจะ จุดินได้ประมาณเท่าไหร่นะทุกคนไม่รู้เป็นไม่รู้ว่ามันจะจุดินได้ประมาณเท่าไหร่แต่เป็นซื้อดินมา6ถุงเนี่ยถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปซื้อเพิ่มนะคะสำหรับ part 1ก็หมดแค่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยที่สั่งไว้มันยังไม่มาส่งนะเดี๋ยวถ้ามาส่งแล้วก็จะเแกะพัสดุ part 2ไปนะคะ วันนี้ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ เริ่มเหนื่อยหอบแล้ว โอเค วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะเบนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ และถ้าใครอยากดู part 2ต่อในก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้าอยากพูดคุยกันเป็นเพิ่มเติมนะคะ สามารถพูดคุยได้ทาง เพจแล้วก็ IG เลย เดี๋ยวเบนขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วถ้าใครอยากอุดหนุนสินค้า หรือที่คลิปที่เบนทำปักตะกร้าไว้ นะคะ อยากมีรายได้เข้ามานะ ก็ช่วยกันไปกดอุดหนุนสินค้าที่เป็นปักตะกร้าไว้ในช่อง TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ